สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับ การเปลี่ยน ปุ่มนะครับของ j เจ็ด ปี สองพันสิบห้า นะครับ ปุ่มกดไม่ได้นะครับ ตัวนี้เจอมาเยอะนะครับของของ j เจ็ด ปี สองพันสิบห้า นะครับ ต้องเปลี่ยนปุ่มอย่างเดียวนะครับ ปุ่ม ตายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เสียนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งปุ่มเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไขควงสี่แฉกนะครับ ตัวงัดนะครับ ตัวงัดหน้าจอนะครับ เพื่อนๆไม่มีตัวงัดตัวงัดหน้าจอก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองมาดูกันนะครับ แกะฝาหลังนะครับนำแบตออกนะครับ แกะตัวครอบนะครับ ตัวครอบสายแพรนะครับ ของจอนะครับ แกะสายแพรออกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นำน็อตทุกตัวออกนะครับ ตรวจดูให้หมดนะครับน็อตนะครับ ต้องออกให้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ งัดตัวด้านหลังนะครับ ระหว่างหลังซิมนะครับ ที่ใส่ซิมแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเขี้ยวนะครับ ต้องงัดขึ้นนะครับ ให้ออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการงัดจอนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ตัวงัดจอนะครับผม ตัวนี้นะครับวางอยู่ด้านบนนะครับ ตัวสีน้ำเงินนะครับ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังจอนะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆนะครับ กาวค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงนะครับ เครื่องนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับ ก็จะยากนิดนึงนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้กาวนะครับ กาวติดจอนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้ตัวตัวยึดนะครับ บอร์ดหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราจะมาดูปุ่มนะครับ ปุ่ม ปุ่มเปิดปิดนะครับ เห็นไหมครับ เสียหมดเลยนะครับ อันใหม่นะครับ ยัดใส่เข้าไปเลยครับ แบบนี้นะครับ ทำความสะอาดนิดนึงครับ บอร์ดยังใหม่อยู่เลยนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ บอร์ดตัวนี้ ประกอบคืนนะครับ นำตัวตูดนะครับ ด้านล่างนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ค่อยๆกดลงนะครับ วิธีนี้นะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนลำโพง เปลี่ยนกระดิ่ง เปลี่ยนกล้อง เปลี่ยนบอร์ด ทำวิธีนี้หมดเลยนะครับ ทำแบบนี้นะครับ โอเคครับ เปิดขึ้นแล้วนะครับ ปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับ ประกอบกลับครับที่เดิมเลย เหมือนเดิมนะครับ เครื่อง j jet ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้ปุ่ม ปุ่มสวิตช์นะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ จะเสียบ่อยนะครับ เจอ เจอบ่อยนะครับ เปลี่ยนก็หายนะครับ เพื่อนๆลอง ลองทำตามดูนะครับ มันจะยากตรงแกะที่จอนะครับ ค่อยๆทำนะครับ โอเค ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอจบการนำเสนอนะครับ ช่วยติดตามช่วยกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ